สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่channel นพพรลองไปเรื่อยครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวจะมาสปอยภาพยนตร์เรื่อง Bagman ผีกินเด็ก ก็เป็นหนังสยองขวัญนะครับ คนที่กลัวผีฟังได้นะ ผมไม่ได้สปอยแบบน่ากลัว ก็จะเหมือนเล่าเรื่องมากกว่านะครับ โดยเรื่องเนี้ยเริ่มเรื่องมา ก็มีพ่อลูกคู่หนึ่งเล่นเขวี้ยงบอลกัน โดยคนพ่อก็ถามคนลูกว่า ลูกไม่สบายใจอะไรลูก พอดีเห็นแม่บอกว่าช่วงเนี้ยหนูซึมๆ ลูกสาวก็เลยบอกว่าพ่อจำได้ไหม วันที่พ่อให้หนูฝึกขี่จักรยานอะวันนั้นหนูขับเข้าไปในเขตเหมืองเก่า พ่อก็เลยบอกว่าจำได้สิ มีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ ลูกสาวก็อ้ำอึ้งไปสักพักก็จะบอกว่าไม่มีอะไรค่ะ หนูแค่กลัวไปเอง พ่อก็เลยพูดกับลูกว่าพ่อแบบนั้นใช่ไหม หนูก็เลยกลับมาติดตุ๊กตากระต่ายอีกครั้งทั้งที่เราจะเก็บพวกของเก่าของลูกเนี่ยเข้ากรุไปแล้ว ลูกสาวก็มองหน้าพ่อเหมือนอยากจะบอกว่าใช่ค่ะ จากนั้นพอโยนบอลกันเสร็จมันก็เป็นช่วงหัวค่ำแล้ว พ่อเลยพาลูกไปที่หลังรถ ก็จะเปิดท้ายรถแล้วบอกกับลูกว่า หนูรู้ไหม บางครั้งการที่คนเราจะเอาชนะความกลัว เราอาจต้องทิ้งสิ่งของบางอย่าง ที่ทำให้เราเป็นเด็กออกไปบ้าง แต่เรื่องเนี้ยพ่อไม่ฝืนลูกนะ หนูพร้อมเมื่อไหร่ก็ตอนนั้น พอลูกสาวดีแบบนั้น ลูกสาวก็วางตุ๊กตากระต่ายเอาไว้ในกล่องโละของที่อยู่ท้ายรถ ส่วนพ่อนั้นก็เดินไปและเตรียมพาลูกไปกินพิซซ่าทว่าพอลูกสาวเดินมาหน้ารถ เธอก็พบว่าพ่อของเธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จากนั้นจู่ๆไฟถนนก็เริ่มดับลงทีละดวงทีละดวง จนในที่สุดไฟถนนก็ดับลงทั้งหมด เด็กสาวกลัวมากเลยออกเดินตามหาพ่อ แล้วพอเดินไปเดินมา เธอก็ได้ยินเสียงโครมคราม ดังออกมาจากร้านร้านหนึ่ง เธอเลยเดินเข้าไปดู และพบว่าพ่อของเธอเนี่ยนอนกองกับพื้น ในสภาพน้ำลายฟูมปาก ไม่สามารถขยับตัวไปไหนได้ จากนั้นจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวออกมา และจับเธอยัดเข้าไปในกระเป๋า พ่อของเด็กสาวไม่สามารถขยับตัวได้ จึงได้แต่ร้องโหยหวนออกมาที่ลูกสาวของตนถูกใครก็ไม่รู้จับตัวไป และนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น 4 ปีก่อนเหตุการณ์ในปัจจุบัน เหตุการณ์ในปัจจุบันจะสโคบที่ครอบครัวของพระเอกที่มีชื่อว่าแพทริกหรือเรียกย่อๆว่าแพท แพทแต่งงานกับคารีนาและมีลูกชายหนึ่งคนที่มีชื่อว่าเจค ปัจจุบันนี้แพทมีปัญหาด้านการเงิน เขาจึงต้องย้ายมาอยู่บ้านเก่าของแม่ 1 ก็เพื่อลดค่าใช้จ่าย 2 คือไปทำงานกับพี่ชาย โดยพี่ชายของพระเอกนั้นมีชื่อว่าเลียม ปัจจุบันแพทริกกับเลียมจึงช่วยกันดูแลโรงตัดไม้ซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัว แต่รายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆ ไม่ต้องไปใส่ใจมันไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง ประเด็นคือพอพระเอกย้ายมาอยู่บ้านแม่เขาเริ่มพบเจอเรื่องประหลาด หลายต่อหลายคืนเขามักได้ยินเสียงดังออกมาจากป่าด้านหลังบ้าน ในตอนแรกพระเอกคิดว่าเป็นเสียงของกวาง จนอยู่มาคืนหนึ่งในวันที่พระเอกกำลังจะเอาขยะไปทิ้ง พระเอกก็ได้ยินเสียงดังออกมาจากป่าอีกแล้ว แต่วันนี้เสียงที่มันดังมามันคล้ายกับฝีเท้าคน พระเอกเลยตัดสินใจว่าวันนี้แหละจะเข้าไปดูให้รู้เรื่องว่ามันเป็นเสียงของอะไร พระเอกก็หยิบไฟฉายแล้วก็ถือไม้เดินเข้าป่าไปพร้อมกับพูดว่าอย่าให้ฉันรู้นะ ว่ามีใครมาปาร์ตี้กันในป่า ถ้าเจอตัวแล้วก็เดี๋ยวเอาไม้ฟาดหน้าแม่งเลย ทันใดนั้นพระเอกก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากพุ่มไม้ พระเอกจึงใจดีสู้เสือเอาท่อนไม้แหวกออกดูว่าในพุ่มไม้นั้นมีอะไร ซึ่งพอแหวกออกดูก็พบว่าในพุ่มไม้มีตัวพอสซัมอยู่ และด้วยความตกใจที่โดนตัวพอสซัมขู่พระเอกเลยรีบวิ่งกลับเข้าบ้าน แต่เรื่องนี้มันก็ไม่ได้ทำให้เขาสบายใจขึ้น สาเหตุเป็นเพราะว่าพระเอกกังวล เนื่องจากในสมัยเด็ก พระเอกกับพี่ชายได้เข้าไปในเขตเหมือง ซึ่งพ่อทั้งสองคนได้ห้ามเอาไว้ว่าห้ามเข้าที่นี่โดยเด็ดขาด แต่ก็เหมือนเด็กทั่วไปที่ไม่ค่อยเชื่อฟังผู้ใหญ่สองพี่น้องจึงเดินไปยังหน้าทางเข้าเหมือง แต่พอเห็นทางเข้าเหมืองของจริง ทั้งสองคนก็รู้สึกกลัว และเพื่อปกปิดความกลัว ทั้งสองคนจึงท้ากันว่านายกล้าเข้าป่ะแน่จริงก็เข้าดิสุดท้ายแล้วท้ากันไปท้ากันมา ทั้งสองคนก็ไม่มีใครกล้าเข้า แต่จู่ๆแพทริกได้ไปเห็นต้นพลัมที่อยู่หน้าเหมืองเขา เขาจึงเดินเข้าไปที่ต้นพลัมเพื่อจะไปเอากิ่งของมันออกมา เนื่องจากว่าต้นพลัมเป็นไม้เนื้ออ่อนที่แกะสลักง่าย แพทริกเลยอยากเอามันมาแกะสลัก เพราะไม้ที่เขาใช้แกะสลักตุ๊กตาอยู่ตอนนี้มันแข็งมากแกะยาก ด้านแพทริกก็ตั้งหน้าตั้งตาตัดกิ่งต้นพลัม ในขณะที่เลียมบอกว่าเฮ้ยไปได้แล้ว แต่แพทริกก็ไม่ฟังจนจู่ๆแพทริกรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครบางคนมาตัดผมเขา และด้วยความตกใจแพทริกเลยทำหมวกและรูปปั้นแกะสลักชิ้นแรกของเขาตก ก่อนจะรีบวิ่งหนีออกไปนอกพื้นที่เหมืองพร้อมกับพี่ชาย นับตั้งแต่วันนั้นชีวิตของแพทริกก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลย และตอนนี้เรื่องประหลาดมันได้กลับมาสู่ชีวิตของแพทริกอีกครั้ง แต่คราวนี้มันลามไปถึงครอบครัวของเขาด้วย โดยในบ่ายวันหนึ่ง ตอนที่แพทริกไปทำงาน ภรรยาของเขาก็ทำงานอยู่กับบ้าน และได้ปล่อยให้เจคลูกชายเล่นอยู่ที่สวน ทั้งนี้เจคมีของเล่นโปรดอยู่ชิ้นหนึ่งนั่นก็คือฟลุตไม่ว่าเขาจะไปไหนมาไหน เขาจะเอาฟลุตนี้ติดตัวไปด้วยและจะเป่ามันตลอด แต่เสียงของฟลุตนั้นมันก็แหลมบาดหู จนคารีน่าบ่นลูกว่าได้โปรดเถอะลูกเลิกเป่าสักที มันแสบหู แม่ต้องใช้สมาธิทำงานนะ ซึ่งเจคก็เป็นเด็กดี แม่พูดยังไงก็ว่าอย่างนั้น เจคเลยไปนั่งเล่นชิงช้าอยู่คนเดียว แต่ในขณะที่เจคกำลังเล่นชิงช้าอยู่นั้นจู่ๆมันก็มีใครบางคนเป็นเด็กตัวเล็กกวักมือเรียกเจคจากในป่า ซึ่งด้วยความไม่ประสีภาษาเจคเลยตามเด็กคนนั้นไป โดยที่คารีนาไม่รู้ตัวเลย จนกระทั่งเธอรู้สึกว่าทำไมมันเงียบผิดปกติจังวะ คารีนาจึงหันไปมองลูกและพบว่าลูกเธอหายไป คารีนาจึงรีบวิ่งเข้าไปในป่าเพื่อออกตามหาลูก โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าอะไรบางอย่างได้ล่อลวงลูกชายเธอเข้าไป เคราะห์ดีที่ว่าเจคได้ทำการเป่าฟลุต คารีนาจึงวิ่งไปตามเสียงฟลุตจนได้พบกับลูกชายของเธอในที่สุด คารีนาจึงได้รีบพาลูกกลับบ้านทันที ตกดึกคืนนั้นหลังจากที่คารีนาพาเจคเข้านอน คารีนาก็เล่าเรื่องนี้ให้กับสามีฟัง และบอกว่าเธอขอโทษที่ไม่ดูแลลูกให้ดี ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้ว่าอะไร และได้เอามือกุมมือของภรรยาเอาไว้ แต่จู่ๆไฟในบ้านเนี่ยมันก็กระพริบ เหมือนกับว่าไฟมันจะตก แถมสัญญาณจากกล้องในห้องนอนลูกมันก็ไม่ค่อยดีด้วย ซึ่งพระเอกก็คิดว่าช่วงเนี้ยเป็นบ่อยมาก หลังจากนั้นพระเอกก็ไปนั่งแกะสลักตุ๊กตาไม้อยู่คนเดียวในห้องทำงาน จนจู่ๆเขาได้รับอีเมลฉบับหนึ่งซึ่งเป็นอีเมลปฏิเสธการพักชำระหนี้และได้แจ้งให้พระเอกชำระหนี้ทันที ก่อนที่เขาจะถูกดำเนินการตามกฎหมาย ซึ่งเรื่องนี้ทำให้พระเอกโมโหมาก เขาจึงเผลอเอามือทุบโต๊ะโดยลืมไปว่าเขาได้ถือมีดแกะสลักอยู่ มีดของเขาจึงหักในทันที แพทริกจึงค่อนข้างเซ็งหนักกว่าเดิม เพราะมีดเล่มนี้เป็นมีดที่เขารักมาก เขาใช้มันมาตั้งแต่สมัยเด็ก แต่ในเมื่อหักไปแล้วก็ช่วยไม่ได้ พระเอกจึงทิ้งมีดลงถังขยะ จากนั้นจู่ๆพระเอกก็ได้ยินเสียงลูกเล่นกับใครบางคน เขาเลยขึ้นไปหาลูกที่ห้อง และถามลูกว่าหนูเล่นอยู่กับใคร ซึ่งเจคบอกว่าดอลลี่ พระเอกเลยมองไปรอบๆห้องเพื่อหาว่ามีใครอยู่ในห้องไหมแต่ปรากฏว่าก็ไม่มี เขาจึงเดินไปเปิดหน้าต่างและเปิดมุงลวดเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่นอกหน้าต่างหรือไม่ โดยทันใดนั้นจู่ๆมันก็มีอะไรบางอย่างพุ่งมากระแทกมุงลวด พระเอกยังรีบปิดมุงลวดและหน้าต่างทันที จากนั้นเขาก็มองไปที่สวนเพื่อดูว่ามีใครโยนอะไรมาไหม แต่ปรากฏว่าก็ไม่มี ซึ่งพอเห็นว่าไม่มีอะไร เขาจึงเดินออกจากห้องของเจคและจะกลับไปที่ห้อง แต่ทันใดนั้นไฟทางบ้านก็ดับลงหนำซ้ำเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากห้องครัวด้วย พระเอกจึงเดินไปดูและพบว่าหน้าต่างห้องครัวเนี่ยไม่ได้ปิด มันเลยถูกลมพัดดังแกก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 เขาเลยเดินไปเพื่อจะไปปิดหน้าต่าง แต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงซิปกำลังถูกรูด ดังออกมาจากนอกบ้าน แต่พอมองออกไปด้านนอกก็ไม่มีใครอยู่ด้านนอกเลย พระเอกจึงกลับไปที่ห้องนอน แล้วมองสวนออกมาจากทางหน้าต่าง เพื่อดูว่าจะมีใครปรากฏตัวมาหรือไม่ ซึ่งคาริน่าภรรยาของพระเอกก็ถามว่ามีเรื่องอะไรกันเกิดอะไรขึ้น พระเอกยังเล่าให้ฟังว่าเขารู้สึกเหมือนมีใครอยู่นอกบ้าน จากนั้นจู่ๆมันก็มีเสียงดังปัง และเจคก็ร้องไห้ออกมา พระเอกและภรรยาจึงรีบวิ่งไปดูเจค แต่ในตอนที่พระเอกอุ้มเจคออกมานอกห้อง เขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังออกมาจากด้านล่าง พระเอกจึงฝากเจคไว้ที่ภรรยา และลงไปชั้นล่างเพื่อดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ แต่พอลงไปปุ๊บเขาได้ยินเสียงซิปอีกแล้ว แถมประตูหลังบ้านก็เปิดอยู่ พระเอกจึงเดินออกมานอกบ้าน และตะโกนถามว่า มาดิ มา มึงเป็นใคร แน่จริงมึงออกมาเจอกัน แต่ก็ไม่มีเสียงใครตอบกลับมา จะมีก็แค่เสียงรูดซิปดังออกมาจากในป่าเท่านั้น วันรุ่งขึ้นพระเอกเลยเรียกตำรวจมาบ้าน โดยตำรวจได้ตรวจค้นบ้านอย่างละเอียด และพบว่ามีใครบางคนได้โยนงานแกะสลักไม้ชิ้นเล็กๆที่พระเอกเก็บไว้ในโรงรถขึ้นมาบนหลังคาบ้าน และนี่เองคือสิ่งที่เขวี้ยงใส่หน้าต่างห้องของเจคเมื่อคืน แต่ทั้งตำรวจและพระเอกก็ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใคร ตำรวจจึงแนะนำให้พระเอกติดระบบรักษาความปลอดภัยในบ้าน ซึ่งแน่นอนว่าพระเอกก็ทำตาม วันรุ่งขึ้นหลังจากติดระบบรักษาความปลอดภัยเสร็จ พระเอกก็กลับเข้ามาในบ้าน และเริ่มเคลียร์ของไม่จำเป็นในบ้านทิ้ง เพื่อไม่ให้ในบ้านมีของล่อตาล่อใจโจรเยอะทว่าในตอนที่พระเอกเคลียร์ถังขยะในห้องทำงาน พระเอกก็ช็อกมาเพราะเขาเจอรูปแกะสลักไม้ที่เขาเคยทำหายไปเมื่อตอนเด็ก เขาเลยเดินไปถามภรรยาว่าคุณเจอสิ่งนี้ที่ไหน แต่ภรรยาของพระเอกก็บอกว่าไม่รู้ฉันไม่เคยเห็นมันเลยนะ และเมื่อเห็นว่าภรรยาไม่รู้เรื่อง พระเอกจึงไม่ได้พูดอะไรต่อ แต่ภรรยาของพระเอกก็บอกว่านี่แพทริกได้โปรดเถอะเอาฟลุตของเจคไปทิ้งที ซึ่งพระเอกก็บอกว่าจะทิ้งได้ยังไง อันนั้นน่ะของรักเจคเลยนะ ภรรยาของพระเอกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราหาอย่างอื่นมาให้เจคแทน เพราะถ้าต้องได้ยินเสียงฟลุตนั้นอีกครั้งละก็รับรองว่าประสาทฉันแดกแน่ เสียงฟลุตอ่ะมันแหลมเหลือเกิน พระเอกก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวจัดการให้ พระเอกจึงนำฟลุตมาวางแอบลูกไว้ แต่พอช่วงหัวค่ำในตอนที่พระเอกพาเจคอาบน้ำเจคก็เริ่มโวยวายและอยากได้ฟลุตพระเอกเลยบอกว่างั้นเดี๋ยวพ่อไปหยิบให้แต่ลูกห้ามเป่านะ ไม่งั้นแม่เอาพ่อตายแน่พอพูดจบพระเอกก็เดินมาชั้นล่าง แล้วไปยังห้องเก็บของเพื่อจะไปหยิบฟลุตแต่ปรากฏว่าฟลุตหายไปหนำซ้ำพระเอกก็ได้ยินเสียงเจคคุยกับใครบางคนด้วย พระเอกจึงรีบวิ่งขึ้นไปที่ห้องอาบน้ำเพื่อดูว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ซึ่งปรากฏว่าไฟในห้องอาบน้ำนั้นดับ พระเอกจึงเปิดไฟและถามเจคว่าเมื่อกี้หนูเล่นอยู่กับใคร ซึ่งเจคก็ตอบว่าดอลลี่ทั้งนี้พระเอกไม่รู้เลยว่าตอนที่พระเอกลงไปหาฟลุตดอลลี่ที่เจคพูดถึงได้ปรากฏตัวออกมาจากนั้นก็มีมือใครบางคนพยายามเปิดหน้าต่างแต่พอพระเอกกลับมาที่ห้องน้ำทั้งดอลลี่และมือลึกลับก็หายไปทางนี้พระเอกก็พาเจคเข้านอนส่วนตัวเขาได้ไปคุ้ยถังขยะเพื่อพยายามหาฟลุตของเจคเพราะเขาไม่รู้ว่าฟลุตมันไปอยู่ที่ไหนแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอพระเอกจึงยอมแพ้และกลับมานอนแต่ในช่วงตีสี่โทรศัพท์ของพระเอกก็สั่นทำให้พระเอกสะดุ้งตื่นและพบว่าที่โทรศัพท์สั่นนั้นเป็นเพราะระบบรักษาความปลอดภัยภายในบ้านมันแจ้งเตือนว่าสัญญาณเตือนภัยได้ถูกรบกวนพระเอกจึงลงมาด้านล่างเพื่อรีเซ็ตระบบและพอพระเอกรีเซ็ตระบบเสร็จเขาต้องตกใจเพราะประตูโรงเก็บของนั้นไม่ได้ถูกเปิดอยู่พระเอกจึงเดินออกมานอกบ้านเพื่อจะเข้าไปยังห้องเก็บของแต่พอออกมานอกบ้านปุ๊บไฟทางบ้านก็ดับปั๊บทำให้พระเอกต้องเดินฝ่าความมืดไปยังโรงเก็บของแต่เคราะห์ดีที่ว่าภายในโรงเก็บของนั้นมีไฟฉายอยู่เขาเลยหยิบไฟฉายมาใช้ซึ่งเมื่อพระเอกใช้ไฟฉายไปรอบๆเขาก็ต้องตกใจเมื่อพบว่ามีใครบางคนนั่งอยู่ในห้องเก็บของแต่พอเขาเข้าไปดูใกล้ๆก็พบว่ามันคือตุ๊กตาแต่พระเอกต้องตกใจเพราะตุ๊กตาตัวนั้นใส่หมวกอยู่แถมหมวกที่มันใส่คือหมวกที่เขาทำหายเมื่อตอนเด็กทันใดนั้นจู่ๆตุ๊กตามันก็หัวเราะออกมาทำให้พระเอกโยนตุ๊กตาทิ้งด้วยความตกใจแต่ดูเหมือนว่ามันเป็นแค่กลไกของตุ๊กตาเท่านั้นพระเอกจะออกมาจากโรงเก็บของและจะเดินกลับเข้าบ้านแต่ปรากฏว่าประตูบ้านดันล็อกอย่างไม่มีสาเหตุพระเอกจึงเดินไปที่สวนและพยายามเข้าบ้านจากประตูหลังผ่านทางช่องทางเดินของสัตว์เลี้ยงแต่ในตอนที่พระเอกมุดช่องสัตว์เลี้ยงและพยายามเปิดประตูบ้านเขาก็เห็นใครบางคนอยู่ในบ้านและเป่าฟลุตของเจคอยู่เมื่อเห็นแบบนั้นพระเอกจึงตัดสินใจทุบกระจกประตูบ้านเพื่อเปิดล็อกและเข้าไปในบ้านแต่พอเข้าไปในบ้านได้ชายคนเมื่อกี้ก็หายไปแล้วพระเอกจึงตะโกนรอบบ้านและถามภรรยาว่าคารีน่าคารีน่าเป็นอะไรไหมเธออยู่ไหนแล้วก็พบว่าภรรยากับลูกเนี่ยอยู่กันปกติดีพระเอกจึงบอกให้ภรรยาอยู่ในห้องส่วนเขานั้นเดินไปชั้นล่างและพยายามตามหาดูว่าไอ้คนเมื่อกี้มันหายไปไหนแต่ปรากฏว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอพระเอกจึงเดินกลับไปหาภรรยาและปรากฏว่าจู่ๆไฟมันก็ติดขึ้นมาทำให้สัญญาณเตือนภัยเนี่ยมันดังลั่นบ้านเลยทำให้เช้าวันถัดมาพระเอกต้องเรียกตำรวจมาบ้านอีกแล้วแต่ตำรวจก็ช่วยอะไรมากไม่ได้เพราะมันไม่มีร่องรอยอะไรเลยซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้พระเอกกังวลมากเขาจึงไปหาพี่ชายที่โรงไม้และเล่าเรื่องหมวกกับตุ๊กตาแกะสลักให้กับพี่ชายฟังเพราะพี่ชายเนี่ยก็รู้ว่าของสองสิ่งเนี้ยมันหายไปแต่พี่ชายพระเอกก็บอกว่าไม่น่ามีอะไรมั้งแม่คงหาเจอและเก็บไว้ในโรงเก็บของนั่นแหละตอนนี้แผลใจในวัยเด็กของนายคงกลับมาเอาเป็นว่านายลองไปหาบาบาร่าดูไหมให้เธอช่วยนายอีกครั้งเหมือนเมื่อตอนเด็กและพอพี่ชายแนะนำมาแบบนั้นพระเอกกับภรรยาจึงไปหาบาบาร่าจิตแพทย์ที่เคยดูแลพระเอกเมื่อตอนเด็กซึ่งภรรยาพระเอกเนี่ยก็งงมากว่านี่มันเรื่องอะไรกันบาบาร่าจึงบอกว่าในสมัยเด็กนั้นพระเอกมีแผลใจจนเกิดอาการวิตกจริตว่า Bagman จะมาเอาชีวิตเขาซึ่งพอคารีน่าได้ยินคารีน่าก็งงว่า Bagman คืออะไร บาบาร่าและพระเอกจึงเริ่มเล่าให้กับคาริน่าฟัง ว่าพ่อของพระเอกได้บอกพระเอกว่ารู้ไหมลูกสมัยก่อนอ่ะก่อนที่โรงไม้ของเราจะมาเปิดที่นี่ที่เนี่ยเคยเป็นเหมืองทองแดงมาก่อนแต่ตอนเนี้ยทองแดงในเหมืองมันไม่เหลือแล้วมันโดนขุดไปจนหมดทว่าทางเข้าเหมืองอ่ะยังอยู่ดีซึ่งทางเข้าที่คนงานเหมืองมักใช้กันก็อยู่ติดกับโรงไม้ของเราพอดีลูกพระเอกในตอนเด็กจึงถามพ่อว่าและตอนนี้เหมืองเป็นของใครครับพ่อของพระเอกจึงบอกว่ามันเป็นของ Bagman พ่อจะเล่าเรื่องนี้ให้ลูกฟังเหมือนที่พ่อของพ่อและปู่ของพ่อเล่าสืบต่อกันมาและยืนกรานว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงว่ากันว่า Bagman จะออกมานอกถ้ำช่วงกลางคืนเพื่อตามหาเด็กหากมันถูกใจเด็กคนไหนมันก็จะหมายตาเด็กคนนั้นเอาไว้และมันจะไม่มีทางยอมปล่อยไปจนกว่ามันจะได้เด็กคนนั้นมาครองดังนั้นจงจำไว้ห้ามลงไปที่เมืองนั้นอีกซึ่งพระเอกที่ได้ฟังก็เริ่มกลัวและไม่ลงไปเหมืองนั้นอีกเลยทว่าเรื่องประหลาดมันได้เกิดขึ้นกับเขานั่นคือพอตกกลางคืนเหมือนมีใครบางคนจ้องมองเขาและโยนสิ่งของมาที่หน้าต่างห้องเขาด้วยและเหตุการณ์แบบนี้มันได้เกิดขึ้นต่อกันเรื่อยๆทุกคืนจนพระเอกนั้นมีอาการแพนิคและหวาดระแวงเขาจึงได้ทำการค้นข้อมูลเกี่ยวกับ Bagman จนพบว่า Bagman นั้นเป็นปีศาจมันจะล่อลวงเด็กด้วยขนมและของเล่นทั้งนี้ Bagman ชอบความกลัวมันจะพยายามทำให้เหยื่อของมันกลัวจับใจและเมื่อเหยื่อกลัวจนจับใจแล้วมันจะจับเหยื่อของมันยัดใส่กระเป๋าจากนั้นก็จะไม่มีใครได้เห็นเหยื่อคนนั้นไปตลอดกาลซึ่งแน่นอนว่านอกจากพระเอกกับพ่อแล้วภายในบ้านเนี่ยไม่มีใครเชื่อเรื่อง Bagman แม่ของพระเอกจึงพาพระเอกมาหาบาบาร่าเพื่อให้บาบาร่าช่วยบำบัดพระเอกจนพระเอกนั้นหายจากอาการแพนิคและหวาดระแวงและในเมื่ออาการนี้มันกลับมาอีกครั้งในปัจจุบันบาบาร่าจึงแนะนำว่าพระเอกกับภรรยาควรออกมานอนที่อื่นสักพักหนึ่งซึ่งเมื่อได้ยินแบบนั้นคารีนาจึงติดต่อไปหาพี่สาวที่รวยมากเพื่อจะไปขออยู่ด้วยสักคืนหนึ่งแต่พี่สาวบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อความเป็นส่วนตัวของเธอสองคนฉันได้จองโรงแรมไฮแอทเอาไว้ให้แล้วเธอสองคนผัวเมียเนี่ยพักผ่อนให้ตามสบายนะเดี๋ยวคืนนี้ฉันดูแลเจคเองสรุปคืนนั้นเจคเลยนอนกับพี่สาวคารีนาส่วนพระเอกกับเมียไปนอนที่โรงแรมไฮแอทและพอได้อยู่ที่โรงแรมกันสองคนคารีนาก็ถามพระเอกว่าถามจริงๆนะตอนที่อยู่ที่เหมืองเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณและก็เลียมพระเอกจึงบอกว่าตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนมีใครมาตัดผมของผมไปผมเลยกลัวมากจึงวิ่งกลับบ้านพร้อมกับเลียมคารีนาจึงถามว่าทำไมต้องเป็นเส้นผมพระเอกจึงบอกว่า Bagman เมื่อมันเล็งใครแล้วมันจะตัดเส้นผมส่วนหนึ่งของคนคนนั้นไปเพื่อที่ว่าไม่ว่าเหยื่อของมันอยู่ที่ไหนมันก็จะสามารถหาตัวเจอซึ่งพอคารีนาได้ยินแบบนั้นคารีนาก็บอกว่าพ่อคุณเนี่ยสุดยอดเลยนะที่ไม่เคยปฏิเสธเรื่องของคุณเลยพระเอกจึงเล่าให้ฟังว่ามีอยู่คืนหนึ่งพ่อได้มาหาเขาและบอกเขาว่าแม่บอกให้พ่อบอกกับลูกว่า Bagman ไม่มีตัวตนอยู่จริงแต่พ่อพูดแบบนั้นไม่ได้ดังนั้นจำไว้นะลูก Bagman แม้มันจะดูไร้เทียมทานแต่มันก็มีจุดอ่อนว่ากันว่าสิ่งของที่เด็กรักมากและนำติดตัวไว้ตลอดเวลา สิ่งนั้นอ่ะมันมีเวทมนต์แล้วมันจะกลายเป็นเครื่องรางที่คอยป้องกันเด็กคนนั้น ดังนั้นมีดที่ลูกรักมากเล่มนี้ ลูกจงเก็บมันไว้อย่าห่างตัว และมันจะคอยปกป้องลูกได้ และนั่นคือสิ่งที่พ่อพระเอกเล่าให้พระเอกฟัง และพอคารีนาได้ยินแบบนั้นคารีนาก็ถามพระเอกว่า นี่คุณคิดว่าฟลุตของเจคเป็นสิ่งที่คอยปกป้องเจคงั้นเหรอ พระเอกจึงตอบว่าพูดตรงๆนะ ตอนนี้ผมอยากกลับไปบ้านและไปหามันให้เจอ แต่ถ้าผมตัดสินใจทำแบบนั้นไป ผมคงคิดว่าผมคงไม่สามารถฟังคำแนะนำของบาบาร่าได้อีก ภรรยาจึงถามกับพระเอกว่า และตอนนั้นบาบาร่าได้ช่วยคุณไว้ใช่ไหม พระเอกก็บอกว่าหากไม่มีบาบาร่าสติสตางค์ของผมคงอยู่ไม่รอดพ้นปีนั้น อีกด้านหนึ่งด้านพี่สาวคารีนาก็ได้เจอเรื่องประหลาดขึ้นเช่นกัน นั่นก็คือจู่ๆไฟทั้งชั้นของเธอก็ดับ และกลอนต่างๆที่หน้าประตูห้องก็ได้เปิดออกเอง ซึ่งพอพี่สาวคารีนาเห็นแบบนั้น พี่สาวคารีนาจึงไปรีบอุ้มเจคออกมาจากเตียง แล้วพากันไปซ่อนในตู้เสื้อผ้า ก่อนที่อะไรบางอย่างที่บุกเข้ามาเมื่อเจอตัวพวกเธอ ซึ่งพี่สาวคารีนาก็แอบนิ่งเงียบอยู่ในตู้เสื้อผ้า แต่ก็หนีไม่พ้นเพราะจู่ๆเจ้า Bagman มันก็ได้เปิดประตูตู้เสื้อผ้า แล้วเอามือบีบหน้าพี่สาวคารีนาจนพี่สาวคารีนาล้มลง จากนั้นมันก็เดินไปตัดผมของเจค เสร็จแล้วมันก็หายตัวไป แล้วพอพระเอกกับภรรยารู้เรื่องราวความวุ่นวายที่เกิดขึ้น พระเอกกับภรรยาก็รีบมาที่เกิดเหตุทันที และพอมาถึงก็พบว่าเจคปลอดภัยดี ส่วนพี่สาวคารีนานั้นยังมีชีวิตอยู่แต่มีอาการหวาดกลัวอย่างรุนแรง แถมร่างกายของเธอนั้นก็ชาจนขยับไม่ได้ด้วย ทั้งนี้ตำรวจในที่เกิดเหตุได้เล่าให้พระเอกฟังว่ากล้องวงจรปิดนั้นไม่สามารถจับภาพอะไรได้เลย แต่อาการที่เกิดขึ้นกับพี่สาวคารีนาได้เคยเกิดขึ้นกับเคสเมื่อ 4 ปีก่อน และไอ้เคสเมื่อ 4 ปีก่อน คือเหตุการณ์เมื่อตอนต้นเรื่องนั่นเอง ทั้งนี้เมื่อที่นี่ไม่ปลอดภัย และที่บ้านเองก็ไม่ปลอดภัย พระเอกภรรยา พี่สาวภรรยา และเจคจึงพากันไปพักที่บ้านพักของเลียม ซึ่งตอนนี้อาการพี่สาวคารีน่ายังไม่ดีขึ้น และเธอก็หวาดกลัวมากด้วย คารีน่าจึงนอนกอดพี่สาว โดยมีพระเอกนอนอยู่ข้างๆอีกทีนึง ส่วนเจคนั้นได้นอนอยู่อีกห้อง โดยที่พระเอกได้ดูกล้องอยู่ตลอดเวลาว่าลูกของเขายังอยู่ดีไหม ทางนี้ที่นอกบ้านเองก็มีตำรวจมาคอยอารักขาด้วย พระเอกจึงค่อนข้างวางใจได้ระดับหนึ่ง แต่เมื่อพระเอกพลอยหลับไป เขาได้ยินเสียงคลื่นซ่าดังมาจากหน้าจอวิดีโอห้องของลูก และพอพระเอกดูหน้าจอก็พบว่า Bagman ได้ปรากฏตัวออกมาที่หน้าจอ ซึ่งนั้นทำให้พระเอกตกใจมาก เขาจึงโวยวายและรีบวิ่งออกไปจากห้องพร้อมกับพูดว่าเจคเจคเจคเป็นอะไรไหมลูก แต่พอพระเอกออกมาจากห้องก็พบว่าเลียมและภรรยาได้นอนตัวชาแน่นิ่งอยู่กับพื้น เหมือนที่พี่สาวคารีน่าเป็น ทั้งนี้อาการชาเกิดขึ้นจากความสามารถของ Bagman โดย Bagman นั้นจะสามารถทำให้ผู้ใหญ่ชาได้ แต่พอพระเอกออกมาจากห้องก็พบว่า Bagman อยู่ตรงบันได และมันได้แบกกระเป๋าของมันมาด้วย ซึ่งในกระเป๋านั้นมีเสียงของเจคพูดขึ้นมาว่า ช่วยด้วย พ่อช่วยด้วย เมื่อได้ยินแบบนั้น พระเอกจึงรีบวิ่งตาม Bagman ออกมานอกบ้าน และพบว่าตำรวจที่อยู่ด้านนอกก็นอนตัวชาเช่นเดียวกัน พระเอกจึงวิ่งตาม Bagman ต่อจนไปถึงด้านในของเหมือง ซึ่งเป็นรังของ Bagman นั่นเอง โดยภายในรังของ Bagman นั้นมันมีของเล่นเด็กที่เป็นของรักของเด็กที่เป็นเหยื่อของ Bagman วางอยู่ทว่าพระเอกกลับไม่เจอตัว Bagman เขาจึงมองไปรอบๆและพบว่ามีม่านถูกกางเอาไว้ เขาจึงเปิดม่านออกดู และพบว่าด้านหลังม่านมีกระเป๋าของ Bagman ถูกแขวนอยู่ ซึ่งพอพระเอกเห็นกระเป๋าพระเอกก็น้ำตาไหลออกมาทันทีเพราะเขาไม่รู้ว่าลูกชายของเขาจะเป็นยังไงบ้างและพอพระเอกเปิดกระเป๋าออกมาก็พบว่าภายในกระเป๋านั้นไม่มีลูกชายของเขาอยู่แต่สิ่งที่อยู่ในกระเป๋านั้นกลับเป็นตุ๊กตากลที่สามารถพูดว่าพ่อช่วยด้วยถูกใส่เอาไว้ด้านในแทนมาถึงจุดนี้พระเอกถึงบางอ้อแล้วว่าแท้จริงแล้วลูกชายของเขาไม่ถูกจับตัวมาเป้าหมายของ Bagman คือพระเอกตั้งแต่ต้นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดภายในบ้านคือมันต้องการให้พระเอกหลอนเพราะมันอยากเสพความกลัวของเหยื่อก่อนจะพาเหยื่อไปและสิ่งที่พระเอกคิดนั้นก็เป็นเรื่องจริงเพราะที่บ้านของเลียมนั้นพอภรรยาของพระเอกลุกขึ้นมาพอได้ยินเสียงพระเอกโวยวายภรรยาเลยรีบไปดูลูกและพบว่าลูกนอนอยู่บนเตียงส่วนพระเอกที่ตอนนี้อยู่ในถ้ำของ Bagman นั้นตอนนี้กำลังสับสนและหวาดกลัวเป็นที่สุดแต่จู่ๆ Bagman ก็ปรากฏตัวออกมาจากซอกหินและใช้มือของมันจับหน้าพระเอกจนพระเอกชาทำให้ตัวเขาไม่สามารถขยับตัวได้จากนั้น Bagman มันก็เอามีดของพระเอกและฟลุตของเจคออกมาโชว์ซึ่งพอพระเอกเห็นฟลุตของเจคพระเอกก็รู้แล้วว่าเป้าหมายต่อไปของมันคือเจคซึ่งเขาจะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้นเด็ดขาดเขาจึงอาศัยจังหวะตอนที่ Bagman ค่อยๆเปิดกระเป๋าฝืนยื่นมือไปหยิบมีดทั้งที่ตัวเขาเองกำลังชาอยู่และพอเขาคว้ามีดได้ปุ๊บเขาเอามีดนั้นจ้วงคอ Bagman จน Bagman ได้รับบาดเจ็บมันเลยผงะและถอยไปตั้งหลักก่อนพระเอกจึงอาศัยจังหวะนั้นหยิบฟลุตของเจคและพยายามเดินหนีออกไปนอกถ้ำแต่ในตอนที่พระเอกใกล้ถึงปากถ้ำแล้ว Bagman มันก็ปรากฏตัวออกมาขย้ำพระเอกซึ่งตอนนี้ร่างกายของพระเอกยังชาอยู่เขาจึงไม่สามารถวิ่งหนีหรือต้านทาน Bagman ได้ในห้วงเวลาสุดท้ายของชีวิตพระเอกจึงโยนฟลุตของเจคออกไปนอกถ้ำและบอก Bagman ว่ามาดิมึงอยากได้กูไม่ใช่เหรอ Bagman จึงไม่สนใจฟลุตและเข้าไปหาพระเอกจากนั้นมันก็รูดซิปกระเป๋าออกและจับพระเอกยัดใส่กระเป๋าทั้งเป็นยัดเสร็จมันก็รูดซิปและหายไปภายในเหมืองโดยหลังจากนั้นไม่นานคารีนาก็พาผู้ตำรวจมาที่เหมืองเพื่อมาตามหาสามีของเธอแต่ปรากฏว่าทางเข้าเหมืองกลับมีรั้วปิดไว้ซะอย่างนั้นทำให้คารีนาร้องโหยหวนด้วยความเสียใจเพราะเธอรู้ว่าสามีของเธอคงไม่สามารถกลับออกมาได้อีกจากนั้นตำรวจก็เจออะไรบางอย่างที่พื้นซึ่งของสิ่งนั้นก็คือฟลุตของเจคนั่นเองซึ่งตำรวจก็นำมันมาให้กับคารีนาจากนั้นเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบคารีนากับพี่สาวของเธอก็มาช่วยกันเก็บของออกจากบ้านเพราะคารีนานั้นไม่สามารถอยู่บ้านนี้ต่อไปถ้าไม่มีแพทริกและเมื่อเก็บของเสร็จคารีนาก็ล่ำลากับพี่สาวและขับรถออกจากบ้านไปโดยในระหว่างที่ขับรถออกจากบ้านคารีนาก็ได้เอาฟลุตให้กับเจคและเริ่มเล่าให้เจคฟังว่ารู้ไหมลูกของรักของหนูมันมีเวทมนต์อยู่นะหนูจงเก็บมันไว้อย่าห่างตัวนะลูกจากนั้นคารีนาก็ขับรถต่อไปโดยคิดในใจว่าเรื่องทุกอย่างมันยังไม่จบเธอต้องคอยปกป้องลูกให้พ้นจากเงื้อมือของไอ้เจ้า Bagman จากนั้น Bagman ผีกินเด็กก็จบลง สำหรับเรื่องนี้นะครับพูดตรงๆว่ามันมีจุดบอด plot hole เยอะมากแต่ก่อนจะพูดเรื่องนั้นผมให้คะแนนก่อนเลยดีกว่าผมให้คะแนนภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ประมาณ 6.5 ละกัน คือบอกตรงๆว่าสองจิตสองใจอยู่เหมือนกันนะ คือเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ดูแล้วร้องเอ๊ะเยอะมาก แต่ผมกลับดูแล้ว joy มันว่ะผมกลับชอบเว้ย ชอบคือชอบเพราะบรรยากาศแบบหลอนๆดี เหมือนจะมีอะไร แต่ก็ไม่มีอะไร เล่นกับความรู้สึกของคนดู jump scare ไม่มีเลย เรื่องนี้เน้นหลอนบรรยากาศอย่างเดียว และนั่นคือสิ่งที่ผมชอบ แต่สิ่งที่หนังเรื่องนี้น่าจะโดนด่าเยอะก็คือ 1. ผีออกน้อยมาก ออกแค่ต้นกับท้ายเรื่อง ตรงกลางเนี่ยแทบไม่มีบทเลย คือกลางเรื่องมันก็มาแหละ แต่มาแบบไม่เห็นตัว ในกรณีของผมนะ ผมโอเคกับมัน เพราะบรรยากาศมันหลอน แต่คนที่อยากเจอผี อยากเห็นผี อยากตุ้งแช่ ไม่ชอบแน่นอน ต่อไปคือเรื่องพล็อตเนี่ยมันเบาบางมาก มันไม่มีอะไรให้ลุ้นเลย ระหว่างที่ดูไปเนี่ยสามารถเดาเดินเรื่องและเดาตอนจบได้เลย แถมไอ้ส่วนที่ไม่ make sense เนี่ยมันเยอะ เช่น พระเอกเนี่ยเจอ Bagman ตั้งแต่ตอน 8 ขวบ แล้วทำไมอ่ะ แล้วจากนั้นมาจนปัจจุบันมึงไม่เคยเจอ Bagman หลอกเลยเหรอ คือรู้แหละว่าพกมีดอยู่กับตัวทำให้ Bagman เนี่ยทำอะไรไม่ได้ แต่มันก็น่าจะหลอกมึงได้อยู่นะ แต่กลายเป็นว่าบาบาร่าช่วยพระเอกไว้ให้ผ่านเวลาช่วงนั้นมาได้ แล้วก็ไม่บอกด้วยว่าให้ผ่านมาได้ยังไง คือมันบอกแค่ว่าเผชิญหน้าความจริง แต่ก็ไม่อธิบายอะไร ต่อไปคือพระเอกเนี่ยก็รู้และกลัว Bagman และก็หวาดระแวง Bagman ตั้งแต่แรกแล้ว และทำไมตอนที่มีดซึ่งเป็นของรักของตัวเองหักกลับทิ้งมีดไปไม่ยอมเก็บมีดไว้ แต่ไอเหตุผลสองอันเนี้ยก็พอจะหาอะไรมาหักล้างได้ แต่สิ่งที่แย่ที่สุดคือมึงรู้ว่าบ้านมึงไม่ปกติ มีเรื่องไม่ปกติเกิดขึ้น และทำไมมึงยังเอาลูกไปนอนอีกห้อง นั่นแหละครับ พอเอาประเด็นพวกนี้มาบวกกับเรื่องที่ผีออกน้อย กับเรื่องที่บทอ่ะมันอ่อนมาก ไม่มีอะไรเลย เรื่องนี้จึงน่าจะถูกด่าแน่นอนครับ แต่อย่าลืมนะ คนที่เกลียดก็มี คนที่ชอบก็มี ซึ่งผมนั้นอยู่ในฝ่ายที่ enjoy กับตัวหนัง ผมรู้สึกว่ามันก็ดูได้เพลินๆดีนะ เน้นบรรยากาศ เน้นอารมณ์ของตัวละคร ไม่ได้เน้นผีออกมาเลยหรอก เพราะจริงๆก็พอจะเดาทางได้อยู่แล้ว ว่าตอนจบเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง ผมดูแบบเสพบรรยากาศของเรื่องมากกว่าครับ ซึ่งทำออกมาได้โอเคอยู่นะระดับหนึ่งเลย ดังนั้นหากถามผมว่าผมแนะนำหนังเรื่องนี้หรือไม่ ผมจะบอกว่าคนที่เน้นแบบอยากเห็นผีแบบตัวเป็นออกมาหลอกออกมาหลอน อันเนี้ยผมไม่แนะนำแต่คนที่ชอบดูหนังผีแบบเน้นบรรยากาศและไม่มี jump scare เยอะแนะนำครับ ประมาณนี้นะ ถ้าใครดูเรื่องนี้มาแล้วก็พิมพ์คุยกันหน่อยนะครับ ว่าคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้ ส่วนใครตัดสินใจว่าจะดูดีหรือไม่ดูดีก็ตามที่ผมแนะนำนะครับสำหรับวันนี้กับผมนพพร channel นพพรลองไปเรื่อยขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านครับบ๊ายบาย